ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคด ที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
ครับหมอจิรศักดิ์วิจักขณารันนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ก็โชคดีที่ได้รับการแต่งตั้งให้มาเป็นผู้อำนวยการที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาแห่งนี้ซึ่งโดยตัวเองก็มีโอกาสที่จะได้เห็นการเติบโตของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แนวคิดที่จะมีการ สร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เป็น gatekeeper ให้โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับเนื่องจากว่ามันมีความแออัดคับคั่งของผู้ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ เมื่อได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาก็ได้เอาแนวคิด ตรงนี้นะครับมาพยายามผลักดันให้โรงพยาบาลเทพรัตน์เนี่ยทำหน้าที่เป็น gatekeeper ให้ได้นะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจาก ทีมงานที่ทำงานที่โรงพยาบาลเทพรัตน์ทั้งหมดนะครับก็ทำให้เราสามารถทำหน้าที่เป็น gatekeeper ช่วยดักคนไข้ไม่ให้ไปที่โรงพยาบาลมหาราชได้ในระดับหนึ่งนะครับในโซนตะวันตกของจังหวัดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ภูมิใจก็คือสิ่งนี้แหละครับก็คือการทำงานเป็นทีมกับทีมทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็ทีมสหสาขาวิชาชีพทีมสนับสนุนทุกคนนะครับที่ช่วยพยายามทำงาน ให้เราบรรลุวัตถุประสงค์ของการเป็น gatekeeper ในขณะเดียวกันโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น จนกระทั่งเรียกว่าทุกวันนี้ทุกคนก็จะรู้จัก โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาว่าเป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่เขาสามารถ มาใช้บริการเป็นโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่เขาสามารถ เชื่อมั่นเชื่อถือในระบบบริการได้นั้นสิ่งที่ภูมิใจก็คือผลงานเหล่านี้นะครับว่าในการทำงานที่ผ่านๆมาเนี่ย ได้ยึดหลักว่าการทำงานเราต้องทำงานแบบมีส่วนร่วมกับบุคลากรทุกฝ่ายร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบนะครับจากโรงพยาบาลที่เล็กๆ60 เตียงนะครับขยายเป็น100เตียงแล้วก็ขยายเป็น200เตียง จากสถานะทางการเงินที่ติดลบปีหนึ่ง30 ล้านตอนนี้เราก็มีฐานะการเงินที่ดีขึ้นบวกก็ประมาณ100 ล้านนะครับแล้วก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ แล้วก็สิ่งที่ภูมิใจในการที่เราเป็นผู้ในการเรามีโอกาสมาทำงานที่นี่ก็คือ เราสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้6 ปีเต็มๆนะครับโดยที่ไม่ต้อง เคลื่อนย้ายไปที่ไหนไม่ต้องถูกสั่งย้ายไปที่ไหนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขอย้ายไปที่ไหนนะครับ การทำงานที่นี่ก็ยึดหลักก็คือการทำงานแบบเป็นทีมงานทั้งหมดนะครับนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้กับที่นี่ ก็คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็ ต้องทำงานในลักษณะที่เป็น somebody นะครับถ้าเราทำงานเป็น somebody ก็คือไม่ว่ามีงานใดก็ตาม ทุกคนก็จะคิดถึงเราอยากให้เรามีส่วนร่วมแต่ถ้าเราทำงานเป็น nobody งานนั้นสำเร็จได้โดยที่ไม่มีโรงพยาบาลเทพรัตน์ตรงนั้นเราก็จะไม่มีความหมายนะครับสิ่งที่อยากฝากไว้กับบุคลากรของโรงพยาบาลเทพรัตน์ทุกคนก็คือ ทำตัวเป็น somebody ให้ได้ให้มีความสำคัญกับระบบงานทุกอย่างเมื่อมีงานทุกอย่างขอให้ทุกคน หรือว่าคนอื่นๆเขาคิดถึงโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาอยู่เสมอ ครับ
ชื่อพรทิพย์มงคลสวัสดิ์ค่ะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งหัวหน้าพยาบาล โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา 37 ปี 8 เดือนที่ผ่านมาค่ะ มาปฏิบัติงานในตำแหน่งพยาบาล ก็รู้สึกภาคภูมิใจในบทบาทของวิชาชีพนะคะ ที่เราได้ทำเต็มที่นะคะ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงาน 37 ปี 8 เดือน สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราประสบผลสำเร็จก็คือ การได้เจ้านายที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี ตลอดจนน้องๆนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ ในการทำงานทำให้งานเราออกมาสำเร็จนะคะ สมความ ตั้งใจของเรานะคะ สิ่งที่คิดว่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือการได้รับโอกาสจากผู้บริหารที่ผ่านมาในการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าพยาบาล มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตของการปฏิบัติงานของข้าราชการคนหนึ่ง ในชีวิตอายุราชการที่ผ่านมา 37 ปี เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง ในการช่วยให้โรงพยาบาลขับเคลื่อนมาสู่โรงพยาบาล M1 ได้สมภาคภูมิ ความรู้สึกของเทพรัตน์คือบ้านหลังที่สองที่เราได้มาอยู่ได้มาอาศัย แล้วก็ได้มาทำงานร่วมกับน้องๆทุกคน ทุกคนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องอบอุ่น สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆก็คือ การเป็นผู้มีความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ ขอให้มีความอดทน มีความตั้งใจ มีความพยายาม ทุกอย่างจะสำเร็จเสมอ อย่าท้อนะคะน้องๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความประทับใจและก็ความภูมิใจในชีวิตที่ผ่านมาการทำงานนะได้มีโอกาสได้ทำงานกับผู้บริหาร ที่มีความรู้ความสามารถสูงเก่งสมรรถนะสูงเราได้เห็นวิธีคิดวิธีการตั้งเป้าหมายถือว่าโชคดีค่ะที่ได้ทำงานกับท่านผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถขนาดนั้นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับตัวเองนะคะในชีวิตของตัวเองนะคะรับราชการพูดได้เต็มปากว่าส่วนใหญ่เกือบ 80-90% ของชีวิตเนี่ยได้ใช้ กำลังกายกำลังใจของตัวเองเนี่ยรับใช้ประเทศชาติ รับใช้แผ่นดินของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วค่ะสมัยที่อยู่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเนี่ยมันจะเป็นการทำงานแนวดิ่ง ก็คือมันเป็นศูนย์ excellence นะคะเพราะฉะนั้นเม็ดเงินสูงมาก ทำเขียนแผนงบประมาณครุภัณฑ์เนี่ยชิ้นหนึ่งเป็น100 กว่าล้านก็เคยเขียนค่ะ แล้วก็ประสานงาน ข้ามจังหวัดในเขตไปถึงกระทรวงอะไรแบบนี้ค่ะงานมันจะกว้าง คราวนี้เมื่อมาอยู่อำเภอ แล้วก็มาอยู่โรงพยาบาลเทพรัตน์เนี่ยค่ะมันเป็นลักษณะทำงานแนวราบ นะคะมันเป็นงานทำงานกับชุมชน ทำงานกับอปท.กับชาวบ้านนะคะ ก็จะเห็นภาพเครือข่ายได้ชัดนะคะ ก็ถือว่าทั้งแนวดิ่งและก็แนวราบเนี่ยทำงานสอดประสานกันนะคะโดยมีเป้าหมายเนี่ย เพื่อประชาชนมีสุขภาพดีค่ะนี่ก็คงเป็นความประทับใจความภาคภูมิใจในชีวิตที่ผ่านมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางกัญญวีพุทธกลางนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ จบครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2527 แล้วก็ได้ไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสูงเนินเป็นระยะหนึ่ง จากนั้นจึงได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นที่โรงพยาบาลจักราชนะคะ ทำงานที่โรงพยาบาลจักราชจนถึงปี 2551 จึงได้ย้ายมาทำงานที่ศูนย์แพทย์เขตเมืองวัดบูรซึ่งการทำงานของดิฉันนะคะ ก็คือทำงานในด้านชุมชน ทำงานในด้านชุมชนเกี่ยวกับงานอสมงาน ประสานงานกับเทศบาลอบต.ต่างๆ ซึ่งทำให้ดิฉันประทับใจในการทำงาน ส่วนการทำงานที่ดิฉันประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของทีมงานนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยจะเจอทำงานลูกน้องเจ้านายที่ดีมาตลอด ถึงทำงานให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะก็ในความหวังของพี่นะคะ ที่จะเกษียณไปนี้พี่ขอฝากน้องๆนะคะ หรือทีมงานไว้ว่า อยากให้น้องๆรักองค์กรให้มากที่สุด ถ้าเรารักองค์กรนะคะ เราจะขับเคลื่อนงานของเราไปได้เป็นอย่างดี คือฝากแค่นี้นะคะว่าองค์กรกับทีมงานสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน รู้ไหมยังมีใคร คิดถึงเธอ สุดขอบฟ้า แสนไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วน หนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอเจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันนั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไป ที่เธอ ให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไร ก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉัน รักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล
ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับที่ ดูแลพวกเราชาวเทพรัตน์มาอย่างดีนะครับ ในวันนี้เนี่ยโดยเฉพาะช่วงก่อนท่านเกษียณเนี่ยท่านก็ เหนื่อยมากเหลือเกินนะครับก็ดีใจที่ ท่านได้พักนะครับแต่ว่าท่านก็คงจะอยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยครับอยู่คอยให้คำปรึกษาพวกเราอีกสักระยะหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการสำหรับพี่ป้อมหรือว่าคุณแม่ป้อมนะครับของผมนะครับ พี่ป้อมก็ได้ ดูแลทีมแพทย์นะฮะแล้วก็ทีมพยาบาลมานานพอสมควรนะครับ ก็ถึงเวลาที่พี่ป้อมต้องพักแล้วแต่ว่าก็ยังคงต้องเปิดโทรศัพท์ไว้นะครับในการรับ consult หรือว่ามาช่วยกันดูแลตรงจุดวัคซีนกันต่อไปนะครับพี่ป้อมครับ <laughs> ครับ พี่เล็กและพี่เอ๋นะครับก็เป็น เราได้ทำงานกันในช่วงปลายๆแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะครับที่ เรียกว่ามาใช้ชีวิตราชการในช่วงท้ายเป็นปูชนียบุคคลของน้องๆที่โรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับเทพรัตน์ก็จะคิดถึง พี่ๆทั้งสองท่านตลอดไปครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็ทำงานด้วยกันมา6 ปีแล้วนะคะก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ รู้สึกขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่เป็นผู้นำที่ดีนะคะใจเย็น จากการที่ท่านเป็นผู้นำนะคะก็จะเอาไว้เป็นตัวอย่าง แล้วก็จะทำหน้าที่ต่อไปตามที่ท่านได้สอนไว้นะคะดีใจด้วยอย่าลืมมาเยี่ยมชาวเทพรัตน์นะคะ รักและเคารพเสมอค่ะ พี่ป้อมนะคะพี่สาวที่น่ารักเนาะรู้จักกันมานานตั้งแต่ยังไม่ได้อยู่เทพรัตน์นะคะเรียนมาด้วยกันเนาะจนทำงานมาด้วยกันนะคะ ดีใจกับพี่สาวด้วยนะคะที่ได้พักผ่อน นะคะก็พี่ป้อมเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นพี่ที่ใจเย็นนะคะเป็นพี่ที่น่ารักห่วงน้องๆเสมอ ดีใจด้วยนะพี่ป้อมค่ะนวลก็เป็นน้องของพี่ป้อมเหมือนเดิมนะคะสิ่งดีๆที่พี่ป้อมทำไว้นะคะนวลก็จะเก็บไว้เรียนรู้จากพี่นะคะเนาะพัฒนาเทพรัตน์ต่อไปขอให้พี่ป้อมมาเยี่ยมเราเยอะๆนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับพี่เอนะคะ อยู่วัดบูรนะคะดีใจด้วยนะคะทีมวัดบูรก็เป็นทีมที่เข้มแข็งพี่เอก็เป็นพี่ที่น่ารักนะคะได้พักผ่อนอีกท่านหนึ่งแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมนะคะเนาะอาจจะอยู่ไกลกันนะคะวัดบูรกับ เทพรัตน์แต่เราก็เป็นทีมเดียวกันนะคะ สำหรับพี่เล็กนะคะพี่เล็กถึงจะเพิ่งมาร่วมงานกันได้ไม่นานนะคะ พี่เล็กก็มีความเก่งมากๆเลยนะคะเวลาทำแผนนะคะเรียนรู้จากพี่เล็กเยอะเลยพี่เล็กมีความเข้าใจนะคะวันนี้พี่เล็กก็ได้ทำแผนภาคทับแผนโรงพยาบาลช่วยเรานะคะ ก็ดีใจกับพี่ๆนะคะที่ได้พักผ่อนอย่าลืมมาเยี่ยมชาวเทพรัตน์นะคะรักนะคะ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการจิรศักดิ์ พี่ป้อมพรทิพย์ พี่เล็กเขมิกา พี่เอ๋กัญญาวี ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ด้วยความมุ่งมั่นอดทนเสียสละ ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง ความรักความอบอุ่น ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตการเป็นข้าราชการ ทำให้โรงพยาบาลเทพรัตน์เจริญมั่นคงเติบโตขึ้นเป็นลำดับ ไม่น้อยหน้าโรงพยาบาลทั่วไปใดๆ มีแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต และการทำงาน ผมและทีมงานโรงพยาบาลเทพรัตน์ จะขอสานต่อปณิธานที่ทุกท่านได้มุ่งหวังไว้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ก้าวผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตการทำงาน ด้วยความรักและความเคารพยิ่งตลอดไปครับ
ฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล